มาดูครับ ชีวิตคนเรา มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดอีกครับ ทำไมครับ การที่อยู่กับตัวเองนะครับ การที่เราเชื่อในสิ่งต่างๆ นะ ว่าใจเราจะสามารถยืนอยู่ได้นะครับ คุณจะปัญหาทุกปัญหานะ คุณยอมรับได้ไหมครับ ว่ามันจะขนาดไหน นี่ครับ ท่วมไปแล้วครับข้างใน ชีวิตมีอะไรอีกเยอะแยะครับ อันนี้คือปัญหาของผมเลยนะครับตอนนี้ แต่ก็เนี่ยแหละครับ ยอมรับความจริง มาดูกันว่า เดี๋ยวตอนเช้า จะเป็นยังไงเนาะ ไปเดินดูกันดีกว่า พาเดินดูเลยดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ที่ฉาบไว้เริ่มไปแล้วครับ ไป นี่ครับในห้องท่วมหมดแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำท่วมเลย เดี๋ยวอันนี้คือห้องน้ำนะ เราจะต้องเปิดระบายออกนะครับ เนี่ยครับ ก้อนดิน กำแพงก็เนี่ยครับ ความชื้น เนี่ยครับ น้ำก็ท่วมเนาะ บ้านดินของเรา โอเค ให้รับชมประมาณนี้ครับ